อ่านะครับเรียนทุกคนเนาะวันนี้ วิชาภาษาอังกฤษนะครับนี่เรียนเรื่องของ phonics ใช่ไหม phonics ก็คือเรื่องของการออกเสียงนะครับตอนนี้เดี๋ยวคุณจะมีคลิปเนาะการสอนเกี่ยวกับ phonics ตัว A นะครับเป็นสระในภาษาอังกฤษเนาะตัว A อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตั้งใจดูเนาะ
Hello everyone สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ Welcome to Phonics lesson นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่อง Phonics นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนครับขอถามหนึ่งคำถามครับ Do you know how many vowels are in English alphabet? นักเรียนรู้หรือครับว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมีสระทั้งหมดกี่ตัว
อ่าภาษาอังกฤษเป็นสระกี่ตัว
ให้เราดูสระเนาะ อ่า That's right เลยครับถูกต้องเลยมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับ
มีห้าตัว
There are five vowels นะครับได้แก่อะไรบ้าง
มีตัวอะไรบ้าง
ห้าตัวนะครับหนึ่งตัว
ตัวอะไรอีก
A
ตัวอะไร ตัว
ตัว E สามตัว I
I แล้วก็ตัว
สี่ตัว O และสุดท้ายตัว U นะครับทั้งหมดอยู่ห้าตัวครับ
มีห้าตัวเนาะ
five vowel นะครับอ่าซึ่งวันนี้เราจะโฟกัสไปที่ตัว A เท่านั้นเนาะ
มาที่ตัว A เนาะ
เรียนรู้ครับว่าตัว A พยัญชนะ A เนี่ยออกเสียงยังไงครับ เนาะพยัญชนะ A ออกเสียงยังไงครับ
อ่ะเอาเสียงตามในคลิปมา
เนาะ อ่านตามคุณครูนะครับตัว A ที่ออกเสียง แอะครับอ่าพูดตามครับแอะ
เอ
แอะ
พูดตามครับพูดตาม
Cat and hat. Cat and hat. A cat is in the hat. A cat is in the hat. A sound ตัว A ครับ Short A sound นะครับเสียง A เสียงสั้นเนี่ยเนาะออกเสียงแอะนะครับอ๋อทีนี้ครูก็มีหนึ่งเพลงครับที่จะ
มีเพลงนะ
มาสอนนักเรียนเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเสียงตัว A นะครับเป็นเพลงร้องนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันเนาะอ่าพร้อมนะครับดูเนื้อเพลงว่าเป็นยังไงบ้าง
ดูเนื้อเพลง
อ่า
พร้อมกันนะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่าพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
Say cat and hat เอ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  Today we say cat is in the hat เออ
ครับเพลงไม่ยากเลยใช่ไหม
ยากไหม
ฟังทีละท่อนนะครับอ่า อ่าพร้อมกันนะอันหนึ่งสองสาม
ทีละท่อน
Today we say cat and hat.
อ่า Today we say
A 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 A
with a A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  ลอง ตาม
Today we say cat and hat.
Today
In the hat.
A cat is in the hat.
แต่
เอ่อ
อ่าคราวนี้นักเรียนร้องเองได้นะครับร้องเองได้เนาะอ่าเดี๋ยวครูก็จะเปิดเพลงให้อีกหนึ่งรอบนะครับร้องพร้อมกันเนาะอ่าหนึ่งสองสามไป
ร้องเองนะ A cat and hat ดีดัง A B C อ่าทันไหมทันไหมเอาอีกรอบนะ
อ่าหนึ่งสองสามไป
Cat and hat ดีดัง อ่า A B C A cat is in the อ่าก็
อ่าครับต่อไปเนาะก็จะเป็นการฝึกอ่านครับ Let's practice reading some words with a short A sound นะครับอ่าฝึกที่จะอ่านคำที่ใช้สระตัว A นะครับตัวออกเสียงว่า อืมออกเสียงว่า A ถูกต้องนะครับอ่ะดูตัวแรกครับอ่าสะกดตาม
ตัวแรก
phonics เลยนะอ่ะคำที่หนึ่งอ่าอ่านตามครูก่อนนะครับ Repeat after me.
อันดับโอเฮอ
Her a
แอ
her
เฮอ
cat
แฮ
อีกรอบนะ her a her cat อ่าคำต่อมาอ่าตัว B ออกเสียงเบอร์นะครับอ่า
อ่าเรียกเสียงเบอร์เนาะ
พร้อมกันเนาะตัว B นะหนึ่งสองสามเบอร์ แอ เธอ แบ อีกหนึ่งรอบนะครับเบอร์ แอ เธอ แบ
อ่ะพยายามออกเสียงตามเนาะเนี่ยเนาะ
อ่า คำสุดท้ายคำสุดท้ายอ่าตัว R ออกเสียง R ใช่ไหมครับออกเสียง R นะอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม R แอ
เอ
เธอ
เธอ
แร
แร
อ่า R
เร
เธอ แรอ่าคราวนี้เราไม่สะกดแล้วนะลองอ่านเป็นคำเลยนะคำที่หนึ่ง
เราไม่สะกดนะครับอ่าคำที่หนึ่ง
cat
cat
cat คำที่สอง
คำที่สอง
bat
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 bat คำที่สาม
คำสุดท้าย rat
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 อ่านตามด้วย rat เออ
โอ้ excellent สุดยอดเลยครับนักเรียนทุกคนเนาะ
อ่าสุดยอดนะ
อ่าคราวนี้ครูก็มีเกมนะครับทดสอบความเข้าใจให้น้องๆเนาะ
อ่ะอีกรอบเนาะอีกรอบเนาะอ่ะทบทวนนะอ่ะอีกรอบนะนี่ตัว
ว่า
C ออกเสียงเคใช่ไหมครับ
คำที่หนึ่งอ่าอ่านตามครูก่อนนะครับ Repeat after me.
Repeat after me.
Her
อ่าเฮ
a
แอ
her
เฮ
cat
cat อ่านตามด้วยนะครับ
อีกรอบนะ her
เฮ
a
แอ
her
เฮ
cat
cat
อ่า
อ่านตามด้วย
คำต่อมา อ่าตัว B ออกเสียง
ตัว B ตัว B เสียงเบอร์
เบอร์ใช่ไหมครับอ่าพร้อมกันเนาะตัว B นะหนึ่งสอง
ออกเสียง เบอร์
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 แอ
แอ
เทอ
เตอร์
แบ
แบ
อีกหนึ่งรอบนะครับเบอร์ แอ เทอ แบ อ่าคำสุดท้ายครับคำสุดท้ายอ่าตัว R ออกเสียง
อาออกเสียง
R ใช่ไหมครับเสียง R นะ
เรอดังๆหน่อยเรอ
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
พร้อมกัน
R
เรอ
แอ
แอ
เทอ
เทอ
แร
แร
อ่า R
ไอ้พวกนั้นเรอ
แอ เทอ แร
เรอแอเรอแอ
อ่าคราวนี้เราไม่สะกดแล้วนะลองอ่านเป็นคำนะ
อ่ะ อันนี้ลองสะกดสิอ่ะอ่ะทีละตัวเนาะทบทวนนะครับอ่ะอันนี้อะไรนะตัว C ออกเสียงอะไรนะเคอร์เนาะเคอร์ อันนี้แอ
เธอ
เทอร์
แค่
แคตัวนี้เบอร์
แอ
แอ
เธอ
เทอร์
แบ
แอันนี้
เรอ
เรอ
แอ
แอเทอร์
แอ
แรอ่ะคราวนี้อ่านแบบไม่สะกดแล้วรวมมาเลยนะเรียนคำว่าอะไรบ้างอ่านตามนี้อ่านตามนี้
คำที่หนึ่ง cat
แค
cat
คำที่สอง
คำที่สอง bat
แบ
bat
แบบ
คำสุดท้าย
คำสุดท้าย
rat
แว
แร
rat
แร
โอ้ excellent สุดยอดเลยครับนักเรียนทุกคนเนาะ
อ่ะ อ่ะสุดท้าย
อ่ะคราวนี้ครูก็มีเกมนะครับทดสอบความเข้าใจเล็กน้อยเนาะว่ารูปที่ครูต้องขึ้นให้เนี่ยเป็นคำว่าอะไรครับซึ่งเราเรียนไปแล้วเนาะอ่าดูนะดูรูปที่หนึ่งเปิด
คำว่า
อ่า
แค่
ออกเสียงว่ายังไง
เสียงว่า ภาษาอังกฤษสิ
โอ้
เสียงว่าแค่
เก่งมากครับต่อไปดูรูปที่สอง
เออคำต่อไป คำว่า
อ่าออกเสียงว่า
แค่
โอเคสุดยอดนะครับและรูปสุดท้าย
อ่ะ คำสุดท้ายสุดท้าย อ่านว่า
โอ้สุดยอดครับปรบมือให้ตัวเองหนึ่งครั้งทุกคนอ่า
แร
โอเค วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Phonics นะครับใน กระดาษตัวแรกเนาะคือตัว A ออกเสียงว่า แอ เสียงว่าแอนะครับ ก็ keep practicing นะครับ หมั่นฝึกฝน and see you next time นะครับ see you next time บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ นะ อ่าโอเค อ่านะครับเดี๋ยวเราจะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปเนาะเดี๋ยวให้นักเรียนออกมาช่วยทดสอบนะทดสอบเรื่องของการอ่านให้คุณครูฟังหน่อยนะว่าเราเรียนไปเนี่ย ได้ผลเป็นยังไงบ้างเนาะขอตัวแทนนักเรียนนะทีละคนนะครับเอาข้อที่หนึ่งใครจะมาตอบมาเลย มีไหมเออนี่แหละ
ปันตาไปเลย No. อีปลา
อ่ะเดี๋ยวเราพูดใส่อันนี้เนาะเออนะหาไปทางนู้นหาไปทางนู้น
แค่ผมเอง
อ่ะชี้เลยชี้ได้ถูกไหม
แค่ผมเอง
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่นะอ่ะเริ่มเริ่มโอเค อ่ะพูดใส่อันนี้ชี้ตัวเอง
เรอแอเทอแร
อ่าแรแปลว่าอะไรแร
หนู
หนูโอเคอ่ะคนต่อไปมา มีใครอีกอ้าวโอเค ภูมิมาเลยอันนี้ไม่ต้องชี้ก็ได้อ่านเฉยๆคำที่สอง
เธอแอเธอแค่
อ่าแปลว่า
หมวก
เออแปลว่าหมวกเก่งมากอ่ะคนที่สามใครต่อ โอเคอ่ะคำที่สามอ่ะหันไปทางนู้นครับหันไปทางนู้นหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ F ออกเสียงว่า
เปิด
เฟอร์อ่าอ่านสิ
เปิดแอเธอแฟ
อ่าอ่าโอเคครับอ่าจากที่ได้ได้เรียนคลิปไปเนาะอยากถามความรู้สึกของอ่า ภูริหน่อยนะครับของธนกรหน่อยนะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับคลิปที่ได้ดูไปเนาะ อ่าอ่า
สนุกครับ
สนุกยังไงบ้างอะไรอีกได้อะไรอีกไหมได้อะไรอีก
ก็ได้ความรู้แล้วก็อยากให้ครูทำต่อ
อยากได้ให้ครูทำต่อเรื่องอะไรตัวอะไรต่อ
คณิต
อันนี้ตัว A ไปแล้วตัวอะไรอีก A แล้วก็สระอะไรต่อ ตัว E ใช่ไหมเนาะเดี๋ยวดูต่อนะว่าตัว E มันจะออกเสียงว่ายังไงเนาะอ่ะเอาคนอื่นบ้างคนอื่นบ้างมีใครอีก
ไม่ผมไม่เอา
ไหม
กระสือ ก็พรุ่งนี้อ่ะ
ก็สนุกดีใช่ป่ะเออเนาะแล้วอยากให้ครูครูทำอะไรอื่นอื่นอื่นอีกไหมหรือว่าเอาวิชาอื่นวะ
ช่างจริง
วิชาอังกฤษเนี่ยเหรอโอเคเนาะเอออ่ะมีวิชาอะไรอีกดี
วิชาอังกฤษ
ก็วิชาอังกฤษมีแล้วเอาวิชาอยากได้วิชาอะไรอื่นอีกไหม
คณิต
เหรอเรื่องอะไรอันนี้เรื่องอะไร
เรื่องโจทย์ปัญหา
อ๋อเรื่องของโจทย์ปัญหาใช่ไหมเออเดี๋ยวครูก็จะไปทำนะเพิ่มเนาะ